สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ซีรีส์ใหม่ของ MOTLEY Mall นะคะ วันนี้อยู่ในซีรีส์ของ EBI MONOGOTO ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ คุยให้รู้ในเรื่องราวในไอเดีย ในประสบการณ์ ในแนวคิดที่นำมาฝากกันนะคะ เริ่มปฐมบทเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนทางเลือก จากความเป็นคุณแม่ของลูกสองคน ปัจจุบันลูกคนโตนี่เริ่มทำงานแล้วนะคะ จบมหาวิทยาลัยแล้ว และคนเล็กกำลังเรียนอยู่ปี 3 ในมหาวิทยาลัย โดยทั้งสองคนเรียนโรงเรียนทางเลือกมาตั้งแต่ต้นนะคะ อยากจะมาแนะนำคร่าวๆ คนที่ยังกำลังมองหาแนวการศึกษาให้กับลูกนะคะ ลองฟังดูว่าชอบไหมแบบนี้ มันมีข้อดี ข้อดีมีอยู่เยอะแยะทั่วไปที่หาได้เนาะ ใครๆก็จะบอกว่าดีแบบนู้น ดีแบบนี้ ดีแบบนั้น แล้วมันมีข้อเสียไหม ลองฟังไปใน EP เรื่อยๆไปนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของการ แนะนำให้รู้ก่อนว่าโรงเรียนทางเลือกนั้นหมายถึงอะไรและมันเป็นลักษณะยังไงนะคะ โรงเรียนทางเลือกคือโรงเรียนที่จัดการการศึกษาโดยเน้นความหลากหลาย ไม่ยึดติดกับระบบการศึกษาหลักที่เป็นแบบท่องจำหรือแข่งขันสูง แต่จะให้ความสำคัญกับความสนใจและศักยภาพของตัวเด็กแต่ละคน โรงเรียนเหล่านี้อาจจะมีแนวคิดในการจัดการสอนที่แตกต่างกันไป เช่น เรียนรู้ผ่านการเล่น เรียนจากชีวิตจริง เรียนแบบบูรณาการ หรือแม้แต่ไม่มีการสอนแบบดั้งเดิมแบบที่เคยเป็นมาเลยก็มีนะคะ คือทิ้งแบบเดิมไปหมดเลย แต่จุดร่วมของโรงเรียนทางเลือกของทุกโรงเรียน ก็คือการเคารพในธรรมชาติของเด็ก และพยายามสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมายต่อชีวิตของผู้เรียน ลักษณะเฉพาะของโรงเรียนทางเลือก สิ่งที่ทำให้โรงเรียนทางเลือกแตกต่างจากโรงเรียนปกติทั่วๆไปมีอยู่หลายด้าน เช่น 1. เรื่องหลักสูตรนะคะ ซึ่งหลักสูตรเนี่ยจะเน้นไปที่การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ไม่จำกัดเฉพาะในห้องเรียน 2. ครูผู้สอน ครูผู้สอนจะทำหน้าที่เป็นเหมือนโค้ชหรือเป็นเหมือนผู้นำทาง หรือที่จะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า facilitator นั่นเอง ผู้อำนวยความสะดวกประมาณนั้น มากกว่าที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้จากบนลงล่างเหมือนคุณครูแบบดั้งเดิม 3. ในด้านของการวัดผล การวัดผลเนี่ยจะไม่ใช้เกรด หรือคะแนนมาเป็นตัวหลัก แต่จะใช้การสังเกตพฤติกรรม การทำโครงงาน หรือการสะท้อนความคิดของตัวผู้เรียนหรือตัวเด็กแทน 4. บรรยากาศในโรงเรียนที่เป็นกันเองเป็นกันเอง ไม่เน้นการเรียนการสอนแบบ top down หรือจากคุณครูไปสู่ผู้เรียน 5 คือเป็นเรื่องของผู้ที่มีส่วนได้เสียกับการเรียนการสอนแบบนี้ก็คือบทบาทของผู้ปกครองที่มักจะมีส่วนร่วมกับโรงเรียนมากกว่าระบบปกติ แล้วโรงเรียนทางเลือกเป็นโรงเรียนที่อยู่นอกระบบหรือเปล่า แม้ว่าชื่อเนี่ยจะฟังดูอิสระ แต่โรงเรียนทางเลือกในไทยก็ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ โดยโรงเรียนจะต้องขออนุญาตจัดตั้ง และต้องมีหลักสูตรที่ได้รับการรับรอง ไม่ใช่ว่าสอนอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นหลักสูตรของสพฐ.ซึ่งก็เป็นหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการของสพฐ.หรือหลักสูตรเฉพาะที่พัฒนาร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่แต่ละโรงเรียน บางโรงเรียนใช้หลักสูตรของต่างประเทศ เช่น Waldorf Montessori เป็นต้นนะคะ แต่ว่าที่ต้องใช้หลักสูตรต่างประเทศก็ต้องได้ผ่านการรับรองเช่นกันนะคะ เพียงแต่รูปแบบในการเรียนการสอนของแต่ละแห่งก็จะมีอิสระในการจัดการมากกว่าโรงเรียนในระบบโดยทั่วไป ตัวอย่างโรงเรียนทางเลือกในประเทศไทยนะคะ ที่รู้จักกันดีก็อย่างเช่น 1 โรงเรียนปัญโยไทยนะคะ ที่ใช้แนวคิดในการศึกษาตามพระพุทธศาสนาและพึ่งตนเองนะคะ 2 โรงเรียนรุ่งอรุณนะคะ ที่ใช้การเรียนรู้แบบองค์รวม ผสมผสานแนวคิดตะวันตกและตะวันออก 3 โรงเรียนหมู่บ้านเด็กจังหวัดกาญจนบุรี สนับสนุนให้เด็กเติบโตตามธรรมชาติ ไม่มีการสอบวัดผล 4 โรงเรียนเพลินพัฒนา เน้นการบูรณาการชีวิตกับการเรียนรู้ เด็กได้คิดและลงมือทำและทำงานร่วมกัน 5 โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา แนวคิดโรงเรียนชุมชนที่มีรากฐานจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่เป็นแค่ 5 ตัวอย่างเท่านั้น มีโรงเรียนอื่นอีกหลายโรงเรียนนะคะ ที่เป็นโรงเรียนทางเลือก โรงเรียนเหล่านี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกครอบครัว และเดี๋ยวใน EP ถัดๆไปเรามาฟังกันว่าถ้าเราตกลงว่าเราจะเลือกทางนี้ให้กับลูก เราจะเจออะไรบ้างนะคะ ในตอนต่อๆไป แต่ว่าโรงเรียนแบบนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะกับเด็กที่ต้องการเรียนรู้แบบไม่จำกัดออกนอกกรอบแบบเดิมๆนะคะ โรงเรียนทางเลือกในไทยเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีของการพัฒนาทางการศึกษาให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแนวพุทธ แนวศิลปะ แนวธรรมชาติ หรือเทคโนโลยี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจให้กับความหลากหลาย และยอมรับว่าการศึกษามันไม่ได้มีแค่แบบเดียวแบบดั้งเดิมแบบที่ต้องไปโรงเรียนตามเวลาที่กำหนดต้องเรียนวิชาตามที่กำหนดเท่านั้น มีแบบแผนมีเครื่องแบบยูนิฟอร์มนู้นนี้นั้น แล้วก็ไปเรียนพิเศษเอาข้างนอกมีโรงเรียนที่ให้เลือกมากกว่านั้น แล้วแต่ว่าแต่ละครอบครัวจะเลือกแบบไหน ลองฟังดูใน EP หน้าเดี๋ยวจะมาเล่าจากประสบการณ์ตรงในการที่ลูกได้เรียนรู้ในโรงเรียนทางเลือกตลอดตั้งแต่เนอร์เซอรี่จนถึงม.6 ว่าเด็กที่จบโรงเรียนทางเลือกนี้จะสู้คนอื่นไม่ได้จริงๆหรือเปล่าในเรื่องวิชาการ ฝากไว้นะคะ ใครสนใจเรื่องราวดีๆที่เป็นไอเดียความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ก็นำไอเดียต่างๆมาแบ่งปันกันนะคะ ฝากติดตามไว้นะคะสำหรับช่อง MOTLEY Mall Podcast ในซีรีส์คุยให้รู้โดย EBI MONOGOTO ค่ะ ฝากติดตามไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ